สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับการสร้างสื่อการสอนในห้องเรียนเสมือนจริง ผ่านโปรแกรมเว็บไซต์ Spatial.io นะคะ
ซึ่งเป็นเครื่องมือที่สามารถช่วยให้การเรียนการสอนแบบออนไลน์ มีความสนุกและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการสร้างห้องเรียนเสมือนจริงนะคะ ผ่านตัวเว็บไซต์ Spatial.io ค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เรา search ไปที่คำว่า Spatial.io ค่ะ พอ search ปุ๊บนะคะ ให้คลิกไปที่ตัวแรกเลยค่ะ พอคลิกเข้าไปแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ หลังจากเราเข้ามาที่เว็บไซต์ Spatial.io จากนั้นสมัครบัญชีหรือเข้าสู่ระบบด้วยบัญชีที่เรามีอยู่แล้ว ง่ายมากๆค่ะ หลังจากที่เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถเริ่มสร้างห้องเรียนเสมือนจริงได้ทันที โดยคลิกที่ปุ่ม New Space จากนั้นเลือกเทมเพลตที่เหมาะสมสำหรับการสอนของเรา หรือเราจะสร้างห้องเรียนขึ้นมาใหม่ตามต้องการก็ได้ค่ะ เมื่อเราได้ห้องเรียนเสมือนจริงแล้ว เราก็สามารถเพิ่มสื่อการสอนต่างๆ เข้าไปได้ ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่ง วิดีโอ หรือไฟล์เอกสาร เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในสภาพแวดล้อมที่เสมือนจริงมากยิ่งขึ้น แถมเรายังสามารถแชร์หน้าจอหรือ Presentation แบบ Real Time ได้อีกด้วยค่ะ ต่อไปคือการเชิญผู้เรียนเข้าร่วมในห้องเรียนเสมือนของเรา เราสามารถส่งลิงก์เชิญผ่านอีเมล หรือแชท เพื่อให้ผู้เรียนเข้าร่วมได้ทันที เพียงแค่คลิกที่ลิงก์ก็สามารถเข้ามาในห้องเรียนได้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ การสร้างห้องเรียนเสมือนจริงผ่านเว็บไซต์ Spatial.io นั้นไม่ยากเลย และยังช่วยเพิ่มประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับผู้เรียนอีกด้วย ถ้าทุกคนสนใจลองไปใช้งานกันดูนะคะ ขอบคุณค่ะ